สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเลยนะคะใกล้เวลาเข้ามาแล้วนะคะใกล้วันเวลาที่เลขจะออกนะคะตัวเลขทุกสำนักทุกแห่งหนตำบลใดทุกสถานที่ก็ โอ้ยเนาะ จะเป็นหลายครั้งอีพอแม่ช่อง YouTube เป็นพันๆเป็นหมื่นๆเลยช่อง YouTube นะคะ เราชอบช่องไหนเราก็ดูนะคะ อ่ามาแล้วค่ะอันนั้นเลขซองนะคะสาวดำ เอฟ ซี บอกให้เอาลงให้เอาเอาลงให้เป็นธรรมทานนะคะเอา อันนี้ ปู่องค์อาจย่าดอกไม้ นะคะ ปู่องค์อาจย่าดอกไม้ เห็นแล้วใช่ไหมคะชัดเจนแล้วใช่ไหมคะ อ่า เก้าหกห้า สามหนึ่งนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะอันนี้ช่องสาวดำนะคะ อ่าอันนี้มาดูสูตรของสาวดำสูตรเด่น มั่นใจนะคะดูนะคะ อ่า มักกระจัดได้พี่น้องบ่มักเขาก็บ่ต้องซื้อเด้อ ใกล้เข้ามาแล้วเนาะ มื้ออื่นก็อีหยังนี่มื้ออื่นยี่สิบสี่บ่หรือยี่สิบห้า <laughs> ค่ะ ตัวเลขนะคะก็แล้วแต่ความชื่นชอบอ่ะ แม่ย่า นะคะ แม่ย่าท่านให้มาแบบนี้ตามนี้นะคะท่านผู้ชม ชื่นชอบก็จัดเลยนะคะ ชื่นชอบจัดเลยค่ะ แม่ย่าบังบด ดูได้เลยนะคะ ดูได้เลยค่ะแม่ย่าบังบดนะคะ อ่า ตัวเลขตัวไหน นะคะ ใครชอบใบไหนก็เอาใบนั้นนะคะนี่ผู้ใหญ่ใจดีค่ะ มีสถิติสามงวดนะคะสี่งวดห้างวดนู่นแหละ อ่าชอบตัวไหนจัดการเลยนะคะ อ่า อาจารย์สอนะคะ อ้าวไปไหนมา ฮะ ไหนยาย่าเด้ ยาย่าอยู่ไหนล่ะ ยาย่านะ ไปตามไปตามพี่ไหม ไปตามพี่มาเร็ว พี่ยาย่าอยู่ไหน พากันออกไปตามพี่เร็ว อาจารย์เลขลับนะคะ โอ้ยพอใจแต่ไอ้นี่แหละเนาะ พอใจแต่ไอ้ <laughs> ตัวหนังสือมันใหญ่นี่แหละเนาะ ก็มันใหญ่ดีแท้สันดอก <laughs> ปู่เจ๊กนะคะ ชื่นชอบจัดเลยนะคะ อาจารย์พลกทม แชมป์ นะคะ อาจารย์พลกทม ได้แล้วนะคะ โปรด ใช้วิจารณญาณในการรับชมชื่นชอบก็จัด ถ้าเราไม่ ชอบไม่ชอบเราก็จัดเอาไว้คือวางสัตว์ <laughs> ถ้าเราชื่นชอบเราก็จัด อ่าตะเกียงนะคะ ตัวหนังสือใหญ่ใหญ่มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าโอ้ย ตัวหนังสือ เยอะมากเลยเต็มหน้ากระดาษ เอ สี่ ทุกใบเลย โอ้ยกระเบิงตัวหนังสือแน่ คนอื่นเขาเขียนได้ยี่สิบก็ตัวตัวนั่งเขียนได้สองตัว อืมอย่างละสองตัวมันก็เต็มแล้วมันตัวใหญ่แม่ <laughs> อ่ะ นะคะ แต่ว่าสาวนำชอบเลขพ่อปู่นี่ <laughs> ศูนย์สามเจ็ดเนาะ เดี๋ยวสาวดำจะคัดออกว่ามีแต่เลขพ่อปู่แม่ย่าเนาะ โอ้ยกว่าสิฮอดมือออกเนาะผู้เฮ็ดสูตรน้ำก็วินแลนน้ำวิน อืม วิ่งน้ำวินเลย วิ่งวินเลยนั่งก็ดี นี่ค่ะ จัดไว้เป็นระเบียบนะคะเวลาหวยออกแล้วเราจะได้รู้ว่าของใครเข้า นะคะ จะได้ไม่ต้องเถียงกัน <laughs> นี่ อ่ะเข้าบ้าน โดนน้องทิ้งเหรอ หืม ย่าย่าทิ้งเหรอลูก เออไปตามเขาทำไมล่ะ อย่าเข้าไปนะ อ้าว รางวัลที่หนึ่งของ ปู่องค์อาจย่าดอกไม้ จัดเลยนะคะจัดเลยนะคะ อันนี้สูตรใหญ่มะหึมา สูตรใหญ่มะหึมา สูตร ครอบ จักรวาล สูตรชอบ <laughs> สูตร ชอบจักรวาล <laughs> ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ชื่นชอบเราก็จัด ไม่ชื่นไม่ชอบเราก็ไม่ต้องซื้อค่ะ นะคะ ไม่มีใครบังคับเราเนาะ เราชอบตัวไหนเราก็ซื้อตัวนั้นชอบใบไหนซื้อใบนั้นค่ะท่านผู้ชม นะคะ อันนี้ครอบครอบไว้หมดเลยค่ะ เลขสามสิบห้าตัวเนี่ยนะคะ ค่ะ เลขเด่นก็จะมี เก้าศูนย์สาม สองหกห้าเจ็ดนะคะ ทีนี้เราก็จะมาบอกจะคัดเอาเฉพาะเลขพ่อปู่แม่ย่าเราเนาะ ว่าจะมีหลายตัวป่ะ อ่าสูตรสาวดำเอาออกเนาะ อ่า อ่าทีนี้อ่าอาม่า เอา อย่างมันคือจังไล่ให้นี่ อืม ยังล่ะคือจังไล่บ้านี่ เอา หน้ากล้องเป็นยังน้อยให้นี่ ก็อยู่ๆกับไล่ อืม อืม มาสร้างว่า อ่ามันเอาแตะเลขพ่อปู่แม่ย่าเขาเนาะ อืมลองมึง นั่นเลขอาม่าอันนี้เลข ปู่องค์อาจย่าดอกไม้ค่ะ เห็นหรือยังคะ อ่าแม่ย่าไพลี พ่อปู่ศรีสุโธนะคะ ตาเกี้ยง ปู่ต้นตาล อาจารย์พลกทม กระดาษ เอ สี่ ใหญ่นะคะแต่ว่าสาวดำก็เขียนตัวเลขใหญ่มันก็เลยเต็ม สาวดำว่ามันเห็นชัดดีค่ะ ชัดเจนเนาะ ชัดเจนนะมันจะสีเหลืองจะค่อย ชัดเจนดี อืม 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 แม่ย่าบังบด เลขแม่ย่า ท่านบอกว่าออกถูกงวดนี้ถึงจะบอกชื่อนะคะ นี่ค่ะ อ่า อันนี้ค่ะที่ท่านให้เที่ยวก่อน ตอนหลังมาท่านให้ไอ้ รางวัลที่หนึ่งนะคะเลขแม่เลขปู่องค์อาจย่าดอกไม้นะคะ อันนี้ก็คือเลข อะไรเลขซอง นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ อันนี้เป็นเลขสูตร อันนั้นสูตรยี่สิบตัวนี่สูตรสามสิบห้าตัวเบิ้ง ว่าไผเสียน จะอยู่ในสูตรใด เอาเนาะก็เนาะ ท่านชอบก็เอาซื้อไว้ มันจะมี สิบโตก็มีค่ะอาจจะว่านั่งเฮ็ดสูตรไว้ สิบโตก็มี หมดแล้วพี่น้อง หมดแล้ว หมดหมดแล้วเด้อค่ะเด้อ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ ในตัวเลขวันนี้ชื่นชอบจัดนะคะ นี่คือตัวเลขในสวนธรรมอันนี้สูตรใหญ่ นะคะแคปไว้จ้ะ